สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ การคายน้ำของพืชนะคะ นักเรียนคิดว่า ส่วนประกอบ รากลำต้นใบส่วนไหนเอ่ยที่มันทำหน้าที่คายน้ำถ้าดูจากรูปเนี่ยก็คืออะไรใบใช่ไหมคะเรามาดูชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของลำต้นไปใช่ไหมคะ ซึ่งลำต้นเนี่ยก็จะแบ่งเป็นไซเลมกับโฟลเอมก็คือเป็นท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็ชั่วโมงก่อนๆนู้นเราเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของรากไปใช่ไหมคะ แต่ชั่วโมงนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของใบนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ 71 72 นะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นการคายน้ำของพืชนะคะ หากที่บ้านของนักเรียนนะคะมีต้นไม้อยู่นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยกิจกรรมนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมทดลองการคายน้ำของพืชนะคะ อุปกรณ์ก็คือหาได้ง่าย ๆเองนะคะ คือถุงพลาสติกใสนะคะกับหนังยางคุณครูเนี่ยก็จะทำการทดลองโดยการเลือกกิ่งไม้2กิ่งนะคะ โดยกิ่งที่1เนี่ยก็คือไม่ต้องเด็ดใบนะคะ แล้วก็นำถุงพลาสติกใสเนี่ย ครอบลงไปนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางมัดนะคะ มัดให้แน่นเลย ส่วนกิ่งที่2นั้นเราก็จะเด็ดใบออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ นำถุงพลาสติกใส่ครอบ แล้วก็ใช้หนังยางมัดนะคะ จากนั้นเนี่ยทิ้งไว้1วันนะคะ และสังเกตดูนะคะ เมื่อเรากลับไปดูผลที่เรากลับไปดูการทดลองของเรานะคะ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนคิดว่าผลที่ได้จะเป็นอย่างไรเอ่ยลองเดาซิก็คือกิ่งที่1มีอะไรนักเรียน มีใบไม้ด้วยนะคะ นักเรียน ใบเนี่ยทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่คายน้ำ แล้วก็แลกเปลี่ยนแก๊สและสังเคราะห์แสงใช่ไหมคะ แลกเปลี่ยนแก๊สก็คือการหายใจใช่ไหมคะเหมือนมันจะหายใจนะคะ แล้วก็จะมีปรากฏว่าถุงที่มีใบเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้น จะมีไอน้ำเกาะอยู่ที่ข้างในถุงนะคะ แล้วก็จะเกาะอยู่ที่ใบด้วย ส่วนกิ่งที่2เนี่ยก็คือไม่ได้มีใบก็คือไม่ได้มีหยดน้ำอยู่เลยนะคะลองทำดูนะคะ กิจกรรมนี้ ทำให้เราทราบอะไรเอ่ย จากการทำกิจกรรมนะคะทำให้ทราบว่าใบของพืชทำหน้าที่คายน้ำนะคะ ซึ่งเป็นการควบคุมปริมาณน้ำและช่วยลดความร้อนภายในต้นพืชนะคะ โดยการคายน้ำของพืชนะคะ จะกระตุ้นให้รากพืชดูดน้ำจากพื้นดินขึ้นมาแทนที่น้ำภายในต้นพืชนะคะ จึงทำให้การลำเลียงน้ำและแร่ธาตุภายในต้นพืชนะคะ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะเรามาดู อันนี้คือกิจกรรมการคายน้ำของพืชนะคะ การทดลองนี้เรียกว่าการคายน้ำของพืชนะคะทำไมต้องมีถุงที่มัน ที่มันไม่มีใบด้วย ก็เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้เปรียบเทียบกับถุงที่มันมีใบใช่ไหมคะ เพราะว่าเรากำลังจะดูหน้าที่ของใบใช่ไหมคะว่ามันคายน้ำจริงหรือไม่ก็เลยต้องมีตัวเปรียบเทียบโดยที่เป็นถุงที่มีใบกับไม่มีใบนั่นเองนะคะ การคายน้ำของพืชนะคะเกิดขึ้นที่บริเวณใบนะคะ เพราะบริเวณใบนะคะจะมีโครงสร้างที่เรียกว่าปากใบสโตมาหรือ ซึ่งจะมีเซลล์คุมหรือว่ากาดเซลล์นะคะที่ควบคุมการคายน้ำของพืชนะคะ พืชเนี่ยก็จะคายน้ำออกมาในรูปของไอน้ำนะคะ รูปนี้ก็จะเป็นใบพืชที่กำลังคายน้ำนะคะ โดยทั่วไปการคายน้ำของพืชนะคะ จะเกิดมากในเวลากลางวันนะคะ ถ้าพืชคายน้ำมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ใบเหี่ยวได้ แล้วก็จะทำให้ พืชเนี่ยเจริญเติบโตช้านะคะ ถ้าคายน้ำในปริมาณที่มากเกินไปนะคะเรามาดู ที่ใบของพืช ใบของพืชทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่คายน้ำและแลกเปลี่ยนแก๊สใช่ไหมคะ ที่ใบของพืชเนี่ยก็จะมีปากใบ รูปนี้ก็จะเป็นปากใบนะคะ ซึ่ง ปากใบอันนี้คือรูปปากใบเปิดนะคะ ส่วนด้านบนจะเป็นปากใบปิดนะคะ ปากใบนะคะจะมีลักษณะเป็นรูเล็กๆนะคะ กระจายอยู่ทั่วบริเวณใบผิวใบพืชนะคะ ทำหน้าที่อะไรเอ่ย เมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้ว ปากใบทำหน้าที่คายน้ำนะคะ และเป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนแก๊สจากภายในและภายนอกของต้นพืชนะคะ เรามาดูเกร็ดวิทย์น่ารู้นะคะ ในหน้าที่ 73 เขาบอกว่าปากใบของพืชนะคะ ส่วนใหญ่จะพบที่บริเวณท้องใบนะคะ ผิวด้านล่างนี่คือท้องใบนะคะ เราจะพบปากใบมากนะคะ บริเวณท้องใบเนี่ยจะพบปากใบมากกว่าบริเวณหลังใบนะคะ ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถเห็นปากใบได้ด้วยตาเปล่านะคะ เราจะต้องมองผ่านกล้องจุลทรรศน์เท่านั้นนะคะ แบบฝึกหัดนะคะกิจกรรมนี้ไม่ยากนะคะ ต้นที่ 1 กับต้นที่ 2 นักเรียนคิดว่าการทดลองนี้ก็คือทำการทดลองเกี่ยวกับอะไร เมื่อกี้คุณครูอธิบายไปแล้วใช่ไหม และรูปนี้คืออะไรเอ่ยเห็นไหมเนี่ยมีอะไรด้วย อันนี้มันเรียกว่าอะไร เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนักเรียน ยังไงก็ลองทำดูนะคะ ไม่ยากแล้วเสร็จแล้วเนี่ยส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูเหมือนเดิมนะคะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ